สวัสดีครับพบกับเราช่องพ่อใหญ่ทองคำ channel นะครับผม นี้มาดูนะครับ ทีมงานควานช้างนะครับที่งานช้างนะครับ นำนะครับ พลายทองแดงนะครับ ขึ้นรถกลับ ศูนย์นะครับผมเพราะว่า พลายทองแดงอยู่ใน อาการตกมันนะครับผม ควานช้างที่มางานช้างก็ ช่วยกันดีมากนะครับผม มาลุ้นด้วยกันนะครับ ว่าจะเอาขึ้นรถได้ไหมครับ แต่ว่า ตอนนี้นะครับ คุณหมอก็ได้ยิงยานะครับ ไป2 เข็มแล้วนะครับผม คนก็เยอะนะครับผมเยอะมาก ชาวช้างเราไม่ทิ้งกันนะครับ ช่วยกัน นี่ก็รถ ไฟบานนะครับ มารับ นี่กำลังเอาขึ้นรถนะครับผม ตกมันนะครับ ต้องถ่ายโยงห่างครับไกลๆนะครับ เพราะว่าเข้าใกล้ไม่ได้นะครับ คนมาช่วยแล้วก็ให้กำลังใจเยอะมาก กำลังจะขึ้นรถแล้วนะครับผม ตกมันนะครับผมพลายทองแดงครับ ชาวช้างของเราอยู่ที่ไหนก็ไม่ทิ้งกันนะครับ ช่วยนะครับ ขึ้นรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะ เอาไปเข้าหลักนะครับ ที่ ศูนย์คดนะครับผม บ้านตะกลางนะครับ เยอะนะครับผม คนเยอะมากนะครับ มาให้กำลังใจแล้วก็ มาช่วยนะครับผม ขึ้นรถเปลี่ยนโซ่นะครับ จะเดินทางไป ที่ บ้านตะกลางนะครับ ไปไว้ที่หลัก ตกมันนะครับ มาถึงงานช้างก็ยังไม่ได้แสดงหรือเข้าฉากอะไรเลยนะครับ เพราะว่า มีอาการก่อนนะครับผม ตึงนะครับ ตกมันครับ ก็เลยต้องเอากลับ บ้านนะครับ ไปพักก่อนนะครับผม นี่ก็รถไฟบัวบานนะครับ รับหน้าที่ไปรับ ส่งนะครับ พลายทองแดงของเรานะครับ ก็ถือว่า เสร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ ภารกิจนำ ช้าง พลายทองแดงตกมันกลับบ้านนะครับ ก็ต้องทำการมัดนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ล็อกให้ดีนะครับผม ถึงว่าจะยิงยาสลบ นะครับ ก็ต้อง ดูแลนะครับ มัดให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม เพื่อที่จะเดินทางไปถึงอย่างปลอดภัยนะครับ ลง ล่ามหลักให้เรียบร้อยนะครับผม เมื่อถึงฤดูกาลก็ให้ตกมันธรรมดานะครับ เป็น วัฏจักรของช้างเพศผู้นะครับ หรือว่าช้างพลายของเรา ครับ พอเสร็จภารกิจนะครับผม เอาช้างพลายทองแดงกลับบ้านนะครับ ตกมันนะครับ ผมก็ มานะครับ ให้กำลังใจมาดูนะครับผม มา ถึงช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับ อย่างน้อยชาวช้างของเราก็ ไม่ทิ้งกันนะครับผม ช่วยกันในยามที่ ลำบากนะครับผม
แล้วแก้ แล้วตอนไปลงล่ะ แล้วตอนไปลงล่ะ
ตอนนี้ก็กำลังจะปิด ท้ายนะครับ ฝาท้ายเพื่อที่จะเดินทางแล้วนะครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ ต้องขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ก็อย่าลืมกด ติดตามนะครับ ช่องพ่อใหญ่ทองคำ channel ด้วยนะครับผม ก็ไว้ค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ